จ้ามื้อนี้ยายต้อยกับสิพามาตึกสะดุ้งน้อยพี่น้องพูดน่ะ น้ำกำลังไหลกำลังลง หากินแบบวิถีชาวบ้านมาตึกสะดุ้งน้อย โอ้ยเต้นแล้วฮะนี่ เต้นแล้วเต้นแล้วพี่น้องว่ามันสิได้บ่ หาอยู่หากิน ตามวิถีบ้านบ้าน เฮามาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิยกสะดุ้งได้บ่เฮาสิย่อสะดุ้งได้บ่พี่น้อง ฮะ <laughs> คันมันสิถือว่านั่งเฝ้ามันก็ถือคันนั่งเฝ้า โอ้คืออยู่ใต้พื้นพญานาคพุ่นเนาะบัดเนาะ น้ำกับพ่วมบกพ่วมนั่นพี่น้องพุ่นน่ะน้ำน้ำไหล
โอ้ก่อหยัง
เอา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 
ก่อหยัง
เออคือตัวใหญ่แต่ปีปีเดี๋ยวเพิ่ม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  ป๊าดตานี่เบิ่งพี่น้องบ้านเมียงเสียงของ ตัวบักใหญ่
<laughs>
โอ้โอ้โอ้หมาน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 
อืม หมาน
หมานคักหมานแน่พี่น้องป้องกกป้องไปพูดน่ะ เอลงนาง พูดน่ะเป้ยเต้นโคบโคบอยู่พี่น้อง เต้นสวดสวดสวดอยู่ หมานคัก
มัน ข่อยยังย่านเนาะข่อยเลี้ยงบ่เปลี่ยนข่อยย่านบ่ตกห้วย
ป๊าดอีนี่แม่มันเฮ็ดง่ายเด้อ
ง่ายก็ตามข่อยย่าน
เอาถือกอยู่ ถือกอยู่ได้อล่ะพี่น้อง สูตรเฮ็ดหยัง
สิมาอยู่มื้อนี้
เอามาลุ้นว่านั่นนะ
จักสิมาตอนใด
ปลาหยังอ่ะปลาหยัง ปลาดอย่าเฝ้าเด้อนั่ง เฝ้าเด้อปืดปืดปืด มาแล้ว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  พูดอ่ะ พูดน่ะ
ปลา
ปลาปากกาปลาอีกาตัวนั้นนาง
อืมปลา
ปากกาใหญ่
เฮ็ดได้สิได้ปลาลดตัวนั้น
ดึงมา
มึงบ่เอาแม่มันซะเอายากยากปลาลดนี่
เออบ่เอา บ่เอาจังไดคัน
มันเอายากเนาะ
คันมันหลุดมือจังบ่เอา
มันหลุดมือจังบ่เอาว่ะ
เออ
โอ้ยเว้าคักเนาะ
<laughs> พูดน่ะ ปากกา
มันหลุดมือจังบ่เอาว่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้
เออ เอา
กำเอามันหั่น
เออเออเอามันสิขาดได้คอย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 สะดุ้ง
อาจจะเมียนแต่เมียนซื้อใหม่ตัว
เออเอา
นี่
เด้เด้เด้พูดน่ะบุ้ยตัวใหญ่ๆซิเลย
ตัวไง
อ่ะลง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นว่านสิถือว่าพี่น้อง เห็นบอลอยู่จัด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 นั่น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 บุ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดตัวใหญ่ๆ
ผม
อุ้ยน่ะ
อาอาอาศัยน้ำกล้องนี่แหละเอ้า
เอา
กล้องหน้าเพิ่น
น้ำกันน้ำกันน้ำกันมา
สุ่มน้ำฟองนี่ละติ
ยูยูทูบเบอร์ใหญ่เอออยู่น้ำกันพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อาศัยก็อาศัยตัว
เออ
มาก
ปาดมัน มีแต่ตามันมันพี่น้องปลาว่ามีตัวน้อยเด้แต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
อาศัยตัว บ่
เทบุ๋มบุ๋มพุ่นน่ะ
ตามีตัวน้อย
อืม
ตายไปแล้วมันนะ
ตอนนี้เปิดก็ได้บ่จังไดถ้าเปิดแล้วบ่ เปิดได้บ่ตึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดปาดตัวใหญ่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 
มาตามมาที่ต้อย
บ่าวล่องบ่าวล่องตัวใหญ่มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน ปาด ตัวบักใหญ่เลยแต่ตัวใหญ่ๆเอฟเอฟเลยนาง
อืม อืม
อืมแต่แต่เพี้ยนใหญ่
มันไปเพียน
ว่ามีตัวน้อยป่ามือนี่เนาะ
บ่
อืม
บ่อนบุย
ตัวน้อย
ปาดพูดน่ะ บัว บัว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 ว่ามีตัวน้อย นางพูดน่ะเดี๋ยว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 ปื๊ดตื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 ดมามาลุ้นกันมาลุ้นกัน
แต่ว่ามันโดดออก มันโดดออกกันเลย
ปลาตัวใหญ่เนาะ
ปลาสลิดหรือปลาขี้เดือ
ปลาสลิด
ปลาสลิดใหญ่ไหม
ปลาสลิด
เออปลาสลิดใหญ่ไหมพูดน่ะ
ปลาขาวมันโดดออก
เออ ซุ่มซุ่มบะเก่งมันก็จังยั่ง
เออ
มันตลอดบ่เนาะ
เออมัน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 
ซุ่มบ่เก่งมันจัง
ยัง <laughs> มันก็หนี
ยังซุ่มเก่งมันไป อืม
เออ
มันไปตัวมันเก่ง
เออซุ่มมันเก่งมันก็ไป
ตึกตึกหนึ่ง
อืมพูดน่ะ เอาอีหยัง ลงไปหัน
ปลา
เอาไปเบิ่งในตัวเขียนมันบ่มีเด้
ตี
บ่ได้ครับ
เออมันไม่เห็นดอกพูดได้อยู่พี่น้องได้อยู่ มันอยู่ตัวบักใหญ่ พูดน่ะตัวบักใหญ่แต่ว่าบ่หลายตัว
ขาดมันเหนียวก็สิตายนี่จะโน
เออมันเหนียวมันเหนียว
เสือน้ำสวย
เด้กระถือกอยู่ป้ากระถือกอยู่เด้ล่ะพูดน่ะหมูบักใหญ่เนอะ
ปลามัน
พูดน่ะ มันทำมาเต้นป่าบ่เต้นเนาะ
ปลาอันขาวอีไทยนั่นแหละ
เออมันเป็นป่าบ่เต้น
อืมขาวอีไทย
เออ พูดน่ะ
เดี๋ยวมาเป็นปลาน้อยแล้วพอดี
เออ
ไปบอกว่าเมียมาคำมาสั่นเขาว่า
เดี๋ยว เออ อ้าวมาลุ้นกัน
เฮ็ดเองมาสั่นเขาว่าได้เฮ็ดเองตัว
เอามันก็ถือกอยู่นะมันทำบ่เต้นเนาะ
ปลาอีปลาขาวอีไทย
เออถือกดีดีบางเนี่ย
มันมาเต้นปลาขาวอีไทย
แต่ว่ามันบ่เต้น โอ
ปลาขาวอีไทย้
ถือกเทละได้อยู่พี่น้องได้เทละหมกอยู่
อืม
แต่ว่ามันบ่เต้น
มันมาเต้นปลาขาวอีไทย
อืม เป็นเทละหมกอยู่เด้ กะมันอยู่
มันก็จะพูดถึงว่าทั้งนั้น
อ่านั่งรุ่นเจ็บ เจ็บป้า ผู้ด่าผู้ด่าผู้ด่าป้า ตานี่ ตานี่พี่น้องเบิ่งบ่เต้นแหม มึงดู
บ่เต้นปลาอีกลุ่ม
ป่าบ่เต้นมึงดูมึงดูมึงดู
ปลาขาวอีไทย
วายยัวอยู่เครื่องสะดุ้งนึงอรวด
มันบ่เต้นเนาะว่าจังไดล่ะ
เออเนาะ ว่าบ่เต้นมันก็บ่ได้รุ่นแล้ว
อืมบ่เต้นปลาบ่เต้นสองแนว
พูดน่ะ พูดน่ะ ปลากากับปลาอันอี
นี่ปลากาปลาขาวอีไทย
ปลาอีไทยมันเต้นบ่เป็น
มันเต้นบ่เป็นปลาซุมนี้
อืมโอ้ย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  อันนี้นะก็เฮ็ดดีคัก
เอ้
นี่นี่มองอัน ทางนี้นะนาง ป่ามันก็มานี่แม่นบ่
เอ้
มันก็มาฆ่าอยู่นี่บัดมันก็ออกมานี่แม่นบ่
เออ
นะเฮ็ดดีคักเท่าอันนั้นก็ได้ เอาไม้มากายใส่
ให้เฮียนข่อย
อืม
เราออกว่าใหม่มันลอยมา
เอาเทลงมาเอาหนามันมาทั้งปี เออ
นี่
เทลง ป๊าด
แนวตัวเวียกหลายแนวเนาะเจ้าของ
เออมาลุ้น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 เขาเป็นใจป้าดนั่งนั่ง
มันออก
เอา
มันออก
ผัดเต้นผัดว่าหลายบัดนี้ผัดว่าเต้นผัดเต็มสะดุ้งอยู่ เอาลุ้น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 เอาป่าคือบ่อนอยู่นั่ง
บ่อนอยู่หยังผัดตะเพียนเลย
อ้า ดเดี๋ยวมึงเนี่ย
ดู
มึงเนี่ย ถือว่าเต้นบ้านเมียง ถือว่าเต้นถือว่าเต้น มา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 เบิ่งพุ่นอ่ะ
นี่บ่เต้นจ้ะ
ตัวบางไงว่าเบิบอยู่พุ่น แมงนี่
บ่เต้นเลย
หมานอยู่ได้หามหมานอยู่หมานอยู่
โอ้ ติดเนี่ย
หมานหมานหมานเอา
ปลาสิถือได้มามื้อนี้เนาะ
ปลาตะเพียนมันตัวใหญ่อือ
ถือเบิดเช้าเลย
คันมันถือก็จะเป็นยอของมันยายกึ่ง
ถือเบิดเช้าเลย
อืม มานั่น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 เห็นอยู่
เห็นโตนอยู่เตี้ย
บี้แบบหลุดเออนั่นนั่น แม่
<laughs> เห็นว่าโตปลาวันนี้ตายไปตายมาเห็นว่าโตปลา
เออ เออ เออเท่าไหร่ โคตรพ่อยังวะ มันสีขาวหมาบหลุดเนาะ
เออ
บุญน่ะ
ให้ดูแลจะดี
เฮ็ดไปทั่วแล้วป่าบ่ถึงเนาะ ดอกไม้ป่าจ้า
อืมเดี๋ยวจะเอาจังสละมันจังสิพอไว้ มันสิเรื่อง
<laughs> เอาพุ่นน่ะ บู หมานอีกแล้วจ้าหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วไป ไปไทย
ไปท้ายเอาดอกไม้ป่า บ่มีหม่องเฮ็ดหม่องทำหลายปากก็เลย
เออ
ลักถือ
เออ ตัวจังสิพ่อไว้เนาะสันมันสิพ่อบัดนี้มันเมียง
<laughs>
พุ่นน่ะโอ้ยมัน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  มันมีแล้วเฮ็ดก็เฮ็ดไปทั่วตัว
โอ้ยดีแล้วได้เฮ็ดอีกคือจักหม่องอยู่
อ้าวว่าจะได้บ่
บ่มีดอก
อันดีจังได๋จะว่าบ่มีพุ่นน่ะ มีอยู่
อีสามตัวนี่
ถ้าไม่ใหญ่บ่ไปนวด
พระเมียคือพอ
อ้าว เพิ่งแม่ป้าตัวใหญ่แล้วนั่ง
อืม
ยายอันนั้นล่ะ
ยายหยัง
ยายงา
เจ้
ยายสั่งงากับพ่อใหญ่ปอง
อืมเห็นเพิ่นพาไปเอายา
เอ้ย
อยู่ตัวมื้อนึงเพิ่นบ่
ละ
อีอันหลานเจ้านี่ได้ว่าหนูบ่เคยดอกแม่ว่าซั่นหนูหนูเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น
ป้า ดบ้านนี่
แกว่า
ปาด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 ไป
ต้องบอกว่าจังซั่นตัวผู้ติดตามเขาก็จะได้รู้ว่าเออ
เออ
มื้อนี้มื้อนี้ป่าถือมื้อนั้นมื้อนี้คือบ่าวร้องเฮ็ดซั่นดอก
เออ เออ
จ้าจ้าหนูสิลองเบิ่งว่า
เออ
พอเข้าไปเบิ่งแล้วบ่มีแก
บ่า
อืมหนูคงก็เฮ็ดได้แม่ซั่น
อืม
ถ้าแม่เข้าไปสิเห็นหนูโลดซั่นเข้าไปแล้วบ่มีข้อยไปเบิ่งแล้วบ่เห็นข้อยเลยเข้าเบิ่ง คิดว่ามันบ่ทันได้ผ่านดอก
เอามาลุ้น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 ท่านในพันเวลามันท่านในพ่อ
อืมมันทันได้ได้
อ้าวถืออยู่พี่น้องหางบ่เต้นเมือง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 ตัวใหญ่ไอ้ปลาอีไทยนี่น่ะนะ
ปลาขาวอีไทยเนาะ ปลาขาวอีไทยมันเต้น
เออปลาขาวอีไทยปลาขาวอีไทย มันบ่เต้น
อืม
บัดทีนี้บ่เฮ็ดจังซั่นก็บ่พออยากพอกินลูกเต้าอ้าว ปาดปา
ลูกลูกเต้าบ่อันนั้นว่ะ
ดเออ ปัดทิโทปัดทิโทเอาเอานั่ง ปาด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 
ลูกเต้าว่าเป็นแต่สิแตกเนาะ
เออคุณน่ะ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 
ไว้ เฒ่ามาเอ้ยข่อยเป็นจั่งซั้นข่อยว่ากับเอื้อยลูกข่อยอยู่
อืมอืม
เอื้อยกูเป็นคือเอื้อยกูเด้อเฒ่ามาซั่นดอกลูกบ่บูแลนี่
มัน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  เออ มันคักมันคักพี่น้องมึง มึง คุณน่ะ มันมีตัวน้อยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่จะตัวใหญ่
อืม
ตานี้
เออ
ย่างไก่แล้วไห้บัดนี้แล้วว่า
เออ
พ่อไห้หล่าซั่น
เออ
ไห้เฮ็ดหยังพ่อซั่น
เออ
ไห้ว่าเขาบ่เข้ามาว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ เอาถือกอยู่พี่น้องถือกอยู่แต่ว่าหังบ่เต้นตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
บ่ต้องไปฮ้องไปไห้เพิ่นหรอก
เออ
มันสิใช้กรรมมันให้อยู่ปากมันล่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เขาคือบ่เบิ่งแยงเพิ่น
อ่าหมานบ่เอาเอา
บ่เบิ่งบ่แยงเพิ่นตัวเดี๋ยวนี้นะ
ปาดพี่น้องพกบักไงพกบักไงเพิ่น เป็นพกเป็นพก
ปลาขาวอีไทยมันบ่เต้น
เออมาเต้นเนาะ
อืมมันมาเป็นหมู่เลยมันบ่เต้น
เออมาเป็นหมู่ว่าเต้น โพดกับโพ
เอาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยบ่เต้น
อืม ฮอดกับบ่เต้นหมานคักหมานคักมื้อนี้ บ่มีสาบ่ได้จักเที่ยมีแต่ตาได้ เดี๋ยวนี้
โอ้ใส่ขัวมาเอาละอันยาอันเอาปลาแล้วก็นี่อาจูน
เออ โอ้
ปาดโอ้ยเสียดายเด้
ยปา ด
มันตื่นตัวใหญ่
เออ
มันตื่นตัวนี้มันก็ออก
มันตื่นตัวนี้มึงเนาะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นตัวน้อยๆเด้
เออ บ่มันตื่นตัวนี้มันก็ออกไปตัว
เออ เออมันมันใหญ่แห้งเนาะ
อืมมันใหญ่แฮง
มันใหญ่แห้ง ไว้นั่งจัว
แม่น
มีปากไว้บ่
เออเอามัน
เออ
ไม่เจอ
นั่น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 
สาธุ
ปาด
โอ้ปาดเบิ่งเด้อพี่น้อง
ปัดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นพี่น้อง
เงินหมื่นบ่ได้ได้ปลาบาดเนี่ย
เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาดตัวบักใหญ่
โอ้เบี้ยวะ
เอาไงเอาไง จะตัวใหญ่ๆจนน่ะ
อืม
นะ นะโอ้ยสิหลายเท่อัน เต้นเต้นไปไป
เดี๋ยวคุณนั่น
เจ็บโอ้ยว่าว่าว่าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งออกกัน
เนี่ ย อันน้ำแข็งขึ้นหลายแท้
ครับ
น้ำแข็งโรงงานเด้
เออเตรียมมาไว้หมดแล้วเด้ครับ
ปื
บ๊อกว่าเอาถังสมมา
ด อืมคือเบาทางอันอีกกัน
บ่ครับ
ไปน้ำแน่น้ำแข็งน่ะ
เดี๋ยวมาเอาแม่
บักหลายมั้งเนี่ย
จิกหนึงอยู่ละ
ก็ดีก็ละลาย
เออ
มาเอาไปจักหน่อยก็ได้ป้ามา แม่นมันหมดนั่นดอกป้า นี่ค่อยมาเอาไปโปกจักหน่อย
เอออะ
เพราะว่ามันมันไปละดียันบ่ดีบ่ได้ครัว
แล้วสีขั้วอะไรบ้างคะนี่
บ่คือ
เนะเป็นจังซี่
นี่
ลักษณะนี่